สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2567 ของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์ค่ะ ธาตุลม พระราหู เลข 8 ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของชาว ราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องการงานค่ะ การงานค่ะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้การงานของคุณนะคะ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ในการ present การงานนะค่ะ อย่างงานที่เป็นงานอีเวนต์ เป็นงานขายของออนไลน์ เป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะนั่นก็คือต้องใช้ inner หรือว่าเขาเรียกอะไรล่ะ ความรู้สึกภายในข้างในของคุณนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ เป็นการถ่ายทอดในสิ่งที่คุณมีอยู่อะค่ะ ความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ส่วนคนที่กำลังมองหางานค่ะ มีเกณฑ์ได้งานค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามนะคะ จะช่วยเหลือตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นให้คุณลองนึกดูนะคะ พินิจพิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ คนนี้คนนี้เคยช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ลองไปหาคนนี้นะคะ คนที่อายุมากกว่าแล้วก็เป็นเพศตรงข้ามนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินนะคะของชาวราศีกุมภ์ ช่วงนี้ The Empress นะคะ หมายถึงความสบายกายสบายใจค่ะ พอกินพอใช้นะคะ แล้วก็มีเก็บด้วยนะคะ ส่วนคนที่ลงทุนไว้นะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินจากการลงทุนตัวคุณเองนะคะ อย่างที่บอกว่า เป็นงานอีเวนต์นะคะ หรือว่าการขายของออนไลน์นะคะ จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ การงานการเงินค่ะ ต่อไปสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจนะคะ อะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้นดีใจนะ เพราะฉะนั้นก็คือ ให้ เกี่ยวกับเรื่องเหมือนกับว่าทำอะไรให้ควบคุมสติให้รอบคอบนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่ มีโรคประจำตัว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังนะคะ ระบบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกค่ะ ไม่ควรตื่นเต้นอะไรแบบมากๆนะคะจ้ะต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีกุมภ์ ขึ้นมาเดอะซันค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ กับคนที่มีคู่ มีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดานะคะ หรือว่าตั้งครรภ์นะ ส่วนคนโสดค่ะ จะมีคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าคนที่คุณมองอยู่นะคะ หรือว่าคุณไป จัดงานอีเวนต์อย่างที่บอกอะค่ะนะคะ อาจจะเจอคู่นะคะในงานนั้นนะจ๊ะค่ะ ต่อไปค่ะดวงชะตาโดยรวมนะคะ อะไรในเดือนนี้นะคะ โดดเด่นบ้าง การงานการเงินสุขภาพโอเค happy นะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ควรตื่นเต้นอะไร เป็นพิเศษนะ หรือว่าเหมือนกับว่าดูหนังดูอะไรที่แบบว่าระทึกใจบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ให้ระวังนะจ้ะ เดือนนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง บุตรธิดาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ แล้วก็การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้นะ คุณจะได้เปิดเหมือนกับเปิดโลกกว้างอะค่ะ จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ได้ทำงานอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้ติดต่อ ได้การเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ไปพักผ่อนหย่อนใจนะกับคู่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราทำงานอะไรแบบรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เราต้องพักผ่อนแล้ว เป็นเดือนที่เราต้องพักผ่อนแล้วนะคะ ได้พักผ่อนได้รีแลกซ์นะคะ กับ ชีวิตของเรานะคะจ้ะต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเองนะคะ หรือว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ ขึ้นมา The Empress ค่ะ เรื่องการเงินค่ะ การเงินช่วงนี้นะคะ สุขกายสบายใจนะคะ มีเงิน มีกิน มีใช้ เหลือกินเหลือเก็บด้วยนะคะ แต่จัดสรรระเบียบดีๆนะ ภายในเดือนนี้นะคะ จะได้ไปถึงเดือนหน้าหรือว่าช่วงปีใหม่กันไปเลยทีเดียวนะคะ มองระยะยาวๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีกุมภ์มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ